Skit มาจากคำว่า Sketch Comedy หรือคลิปตลกสั้นๆ จบในตอนล้อประเด็นต่างๆ ถ้าหนังโฆษณาคือลูกค้ามีโจทย์แล้วเราค่อยทำหนัง แต่ skit เนี่ยเรามีบทหนังแล้วค่อยไปหาลูกค้าที่มี brand attitude ตรงกับเนื้อหา Family Gathering มาจากประเด็นที่ว่าทุกวันนี้บูลลี่เป็นสิ่งที่พูดถึงในวงกว้าง แต่การบูลลี่ในครอบครัวยังไม่เป็นที่พูดถึง เราก็เลยลองเอาบทไปให้โก๋แก่ดู เขาบอกว่าได้ โอเค เริ่ม
อ้วนขึ้นป่ะเนี่ย
อ่ะแล้วนี่เมื่อไหร่แต่งงานอ่ะ
หนูยังไม่มีแฟนค่ะ
ไม่เป็นไร ตูดใหญ่ๆอย่างเนี้ยหาไม่ยากหรอก
โอ้ไม่ต้องคิดมากญาติกันทั้งนั้นอะ
ไม่คิดมากแค่ญาติกันเนาะ เอออาโกใหญ่เพิ่งเกษียณนี่ ได้บำนาญเท่าไหร่อ่ะ เอออาโกเล็ก ผัวไปมีเมียน้อยนี่
ทำไมพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม
คิดถึงความรู้สึกคนอื่นเนาะ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ เคยนึกถึงจิตใจเด็กบ้างไหม เป็นญาติกันอ่ะ ก็ยิ่งต้องมี empathy ต่อกันปะ
ก็เป็นญาติกันไง มีอะไรก็ต้องพูดกันตรงๆ
ได้ งั้นหนูว่าตอบตรงๆเลยนะ เงินเดือนเท่าไหร่ เสือกอ้วนขึ้นนะ เสือก เมื่อไหร่แต่งงาน เสือก เห็นไหมพูดตรงๆใครก็พูดได้ แต่บางทีอ่ะต้องนึกถึงจิตใจคนอื่นด้วย หยุด body shaming หยุดถามจี้จุดคนอื่น หยุดถามเรื่องการเงินส่วนตัว หรือถ้าไม่อยากจะพูดอ่ะก็เก็บปากแล้วกินหอยจ้อไป
สนุกสัสแถมผลตอบรับดี ดูได้จากตัวเลข ออร์แกนิกล้วนๆ ไม่มีตังค์เปิดใจเลย สุดท้าย เรื่องที่ถูกมองข้ามมานานในสังคมไทย ก็ได้รับการพูดถึงในวงกว้างสักที และเราหวังว่า หลังจากวิดีโอตัวนี้ เราจะมีวันรวมญาติที่น่ารักขึ้น จบ